ชีวิตหลังแต่งงานบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ มีความสุขมากค่ะ คือคิดแล้วคิดมา คือรู้ถ้ารู้ว่าจะสุขขนาดนี้แต่งไปนานแล้วเออ
ใช่เห็นมี moment หวานๆที่ดอกไม้ด้วยกันด้วย
เออมัน happy ขนาดไหนครับพี่
ใช่ค่ะ ก็คือพี่หนุ่มเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เขาชอบหาอะไรให้มี่เขาบอกว่าเขาชอบเห็นมี่ยิ้ม เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรก็ได้ให้มี่ยิ้มมี่ก็เลยเขาเนี่ยเขาเป็นคนโรแมนติกมากอะค่ะ อืม
คำว่าภรรยายัง
จริงๆ พี่หนุ่มเป็นคนดูแลมี่ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องมากขึ้นหรือน้อยลงหรืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เขาก็เหมือนเดิมทุกๆวัน แต่ก็ดีมากอืม
ยังมี moment หวานๆให้กันอยู่เรื่อยๆไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
คุณเรียกคำว่าภรรยายัง
ก็เริ่มชินแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มใช้เป็นเป็นเรื่องปกติไปแล้วค่ะ ว่าแบบเออต้องรอคุณสามีกินก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะก็
ตอนนี้เรียกเรียกเรียกแทนกันว่าอะไรครับพี่
เรียกเหมือนเดิมค่ะเรียกเหมือนเดิมเรียกพี่หนุ่มเรียกแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ
ได้ลองเป็นแม่บ้านอะไรอย่างงี้ค่ะแบบ
ใช่ซักผ้า <laughs> ตอนนี้ต้องซักผ้าทำทุกอย่างค่ะ ก็คือก็คือเอ่อพี่หนุ่มก็ชอบให้มี่พับผ้าให้เพราะเขาบอกว่ามี่พับแล้วมันเนียบดีเขาไม่ชอบให้คนอื่นพับให้มี่เลยต้องเป็นคนซักผ้าพับผ้า
คืออยู่สองคนไม่มีแม่บ้านช่วย
เอ่อคือตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่คอนโดค่ะ ก็เลยไม่มีค่ะ แต่ว่ากำลังจะย้ายเข้าเรือนหอวันอังคารนี้แล้วค่ะ
อืม
เรื่อง
มี
เรื่อง
ค่ะ
ทำอาหารมีอะไรบ้างไหม
ทำอาหารมีวิธีอะไรมัดใจบ้างไหมคะ
พี่หนุ่มเป็นเชฟพี่หนุ่มเรียนทำกับข้าวค่ะ เพราะฉะนั้นพี่หนุ่มเขาจบกอร์ดองเบลอค่ะเขาก็เลยเป็นคนทำกับข้าวได้เก่งกว่ามี่ไม่เป็นไรอะไรในครัวให้ให้ให้เขาทำใช่นอกเหนือจากนั้น
มีเม มีเมนูพิเศษแบบเมนูเมนูมัดใจอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เออคือมี่ชอบแซนด์วิชแฮมชีสพี่หนุ่มมากเป็นแบบว่าใส่ทรัฟเฟิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเอ่อช่วงนี้พี่หนุ่มไม่ให้ทานเพราะเขากลัวมี่อ้วนค่ะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเริ่มทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมแต่ล่าสุดก็เหมือนว่าถ่ายรูปลงไอจีก็ไม่ได้อ้วนไม่อะไรนะหลายคนก็ชมเซ็กซี่
สวย
ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็ก็พยายามค่ะมีมีคิดว่าเราถึงแต่งงานแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองอ่ะเพราะว่าแบบเราก็ไม่อยากให้สามีเราไปมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เลยต้องต้องดูแลตัวเองสุดๆเลยอืม
เรียกว่าต้องมากขึ้นกว่าตอนที่แบบคบกันเป็นแฟน
ใช่ใช่เพราะว่าเราแบบคือเขาก็บอกว่าเราถึงเราแต่งงานแล้วเราก็เราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะแล้วตัวพี่เองเขาก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองเยอะมากเขาออกกำลังกายทุกวันค่ะเขาก็เลยเป็นคนหุ่นดีมีก็เลยต้องสู้กับเขาด้วยอืม
พี่หนุ่มยังแบบว่าอันนั้นไหมครับว่าแบบจ้างว่าลดได้กี่โลว่ายังไง
ไม่มีแล้วเพราะว่า
มีข้อต่อรอง
ได้ได้ของขวัญไปแล้วได้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพื่อนเพื่อนล่ะครับ
เพื่อนเพื่อนรำคาญเรา <laughs> เพราะเวลาเดี๋ยวนี้เวลาจะออกไปไหนมาไหนก็คือจะต้องเป็นคนที่กลับบ้านก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นคนกลับคนสุดท้ายเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องกลับก่อน เพราะว่าเราต้องกลับบ้านไปดูแลสามี เพื่อนๆก็จะเบื่อเราค่ะ แต่ว่าก็ทยอยทยอยตามๆกันมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนสนิทคนแต่งเดือนหน้า แล้วก็เดี๋ยวแต่งเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนใจยัง
เพื่อนๆตอนนี้เข้าใจไหมคะหรือว่าน้อยใจเราบ้างไหม
ไม่หรอกค่ะมีว่าทุกคนก็เข้าใจค่ะมันมันตามวัยด้วยแหละค่ะ ก็คือเป็นวัยที่เราก็ต้องเราก็ต้องโฟกัสเรื่องของครอบครัวด้วยค่ะ เพื่อนก็ เฮฮาแต่แต่โชคดีที่เพื่อนทุกคนรักพี่หนุ่มมากรักแบบ รักรักมากแบบแทบจะแบบว่าเออแบบจะเตะมี่ออกจากกลุ่มอยู่แล้วแล้วก็เอาพี่หนุ่มเข้าอ่ะอืม
เพื่อนๆมีแซวมีอะไรเงี้ยเขาแบบว่าหวานเกินขนาดนี้
ก็มีค่ะก็มีทุกคนแซวทุกทุกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มี่ก็จริงๆมี่เหมือนเดิมค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดที่จะโชว์แล้วค่ะอืม
มี limit ในการรับงานอะไรอย่างงี้บ้างไหม
แล้วอย่างปีใหม่นี้จะไปไหนกับพี่หนุ่มไหม
ไปค่ะไปต่างประเทศเดี๋ยวบินไป เออไปญี่ปุ่นค่ะอืมอยากไปใกล้ๆค่ะเพราะเดี๋ยวมี่จะต้อง กลับมาถ่ายละครแล้วค่ะมี่ก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไปใกล้ๆแล้วกันพี่หนุ่มเอาแบบไม่เหนื่อยมาก
แต่ยังไม่ใช่ทริปฮันนีมูนใช่ไหม
ไปนานไหมคะ
พวกมีเที่ยวกันบ่อยอะค่ะมี่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีฮันนีมูนอะไรมากมายอะค่ะไม่
ไปนานไหมคะพี่หนุ่ม
ไปแปดวันค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนี้เราจะได้ยินข่าวดีกลับมาไหมคะ
โอ๊ยไม่ได้ค่ะเพราะว่าเพราะว่ารับละครไว้แล้วค่ะก็เลย ก็เลยไม่ได้อืมต้องรอปิดกล้องก่อน
ตั้งตั้งใจตั้งใจไว้ประมาณเท่าไหร่
เมื่อไหร่จะมีลูกเหรอคะ
สำหรับน้อง กลางปีสิ้นปี
ก็น่าจะ ก็ต้องรอปิดกล้องก่อนนะคะมีไม่แน่ใจว่าจะปิดได้เมื่อไหร่ก็น่าจะสิ้นปีหน้า
พี่หนุ่มเปลี่ยนใจอยากมีหรือยังเหมือนตอนแรกบอกว่าไม่อยาก
ยังไม่เปลี่ยนเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเดี๋ยวหาวิธีเอา
อย่างทริปนี้ไปสองคน
ทริปนี้อ่าไปกันสองคนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเจอ เอ่อคุณชมที่นู่นค่ะ ชมพู่ค่ะ
กับล่าสุดที่มีข่าวว่าพี่มีไปช่องสามแล้วแน่นอน
เนาะ
อันนี้มีต้องขอพูดก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วมีเป็นมีสัญญาหมดนานแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีก็ยังเป็นนักแสดงอิสระค่ะแล้วก็ไม่ได้ไปเซ็นที่ไหนอะไรยังไงกับใครค่ะ
ตอนนี้คือรับเล่นหรือยังครับพี่
กำลังจะเปิดกล้องแล้วค่ะ
กับช่องสาม
เดี๋ยวไว้ค่อยดูแล้วกันนะคะ
เพราะข่าวมาว่าประมาณแบบว่าเรารับแล้วสองเรื่อง
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าคือหลังจากนี้ก็จะไม่ได้เซ็นกับที่ไหนใช่ไหม
ไม่น่าจะค่ะมิว่าด้วยด้วย ด้วยตัวเราเราโตแล้วอะค่ะแล้วก็เอ่อเป็นแบบนี้ก็ก็สบายตัวดีค่ะแล้วก็มิว่า มิว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านก็คงจะเข้าใจมิว่ามิก็โตแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาบังคับอะไรมิมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมิก็อยู่จุดที่ว่า ละครที่อยากจะเล่นก็เล่นด้วยด้วยการตัดสินใจของตัวเองว่าอยากเล่นเรื่องนี้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
กลัวกลัวกลัวคนพูดต่อไหมคะสุดท้ายก็เหมือนเดินตามรอยเพื่อนซีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยน่าจะโอเค โอ้มีว่ามันเป็นมันเป็นจังหวะชีวิตมากกว่าค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เดินตามใครแต่ว่าก็มีมีการแนะนำจากเพื่อนๆหลายๆคนผู้ใหญ่หลายๆท่านค่ะแล้วก็แล้วก็เลือกทางที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็เอ่อสิ่งไม่ว่าชีวิตคนเรามันสั้นนะคะทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขง่ายสุดอืม
มีทำใจยอมรับกระแสไหมคะถ้าจะมีออกมาจริงๆโจมตีเรา
ทำใจค่ะแต่มี่เชื่อว่ายุคนี้สมัยนี้ทุกคนใจกว้างมากขึ้นเยอะมากอะค่ะแล้วมี่ก็เชื่อว่าการตัดสินใจของเรามันไม่ได้ทำมันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็แล้วก็มี่ก็มี่ก็ยังอยากเป็นนักแสดงที่ที่ที่ตั้งใจทำงานแล้วก็อยากมีผลงานดีๆออกมาแล้วก็อยากเล่นละครที่ตัวเองอยากเล่นจริงๆเพราะอยากตั้งใจอยากทำการบ้านอยากให้มันออกมาดีอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากจบเรื่องนี้มีเรื่องอื่นติดต่ออยู่ไหมคะ
อุ้ยพอก่อนไหม พอกับไปตอนแรกก็กะว่าปีละเรื่องตอนนี้พี่แอมรับให้เจ็ดวันเลยค่ะงงมากเลยอ่ะแบบมีทั้งรายการมีสามรายการสองละครแล้วก็ยังต้องทำงานเป็นแบบ brand ambassador อะไรอีกค่ะก็ก็เลยตอนนี้ไม่มีเวลามีลูกไม่มีเวลาอะไรแล้วค่ะตอนนี้ต้องดูแลพี่หนุ่มให้ดีที่สุดเพราะช่วงที่เราถ่ายละครเขาต้องเป็นคนดูแลเราอย่างเงี้ย
เออช่องสามทั้งสองเรื่องเลยไหม
เป็นการร่วมงานกับ
เดี๋ยวว่ากัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูแล้วกันค่ะ
ตอนนี้ยังไม่อยากพูดติดเหตุผลอะไรไหมคะพี่
เอ่อตอนนี้ตอนนี้รอผู้ใหญ่ให้สัญญาณก่อนค่ะ ค่ะ
เหมือนว่ารอ confirm รอชัวร์เนาะตอนนี้
ก็น่าจะนะคะน่าจะค่ะ